เริ่มกันเลย เริ่มกันเลย จริง
Hey,
เฮ้ยพวกนายมีอะไรกันเหรอ
Yes, sire, one half remains.
ไม่ ไม่รู้โอ้อะไรกัน
Oh,
The seventh universe with their seven remaining is now alone at the top.
นี่ ก็นายคงรู้ว่านาย แบบนี้มันได้ เราคอยดูเถอะ อะไร โอ้ยตุ้ม เฮ้ยอะไรกันเนี่ย เฮ้ยกงโอหัง โอ้ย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  โอ้ เฮ้ย อะไรกันเนี่ยโอ้ยอะไรกันแบบนี้มันได้เหรอโอ้
Hey, enough with the frowny face. Scared of my own unlimited potential.
เออนี่มันมีอะไรจะบอกได้เหรอ คุยช้าดิโอ้ไม่มีอะไรหรอก เฮ้ยแผ่นดินไหวเหรอเฮ้ยแผ่นดินไหวเหรอ
Whoa, what is that shaking?
แผ่นดินไหวเหรอ
If you're itching for a fight, that's fine by me.
You two should go and hide somewhere safe until I've finished her.
ระวัง ตัว ให้ดีๆข้าคือ
Thanks, but I'm confident my power is more than enough.
มีอะไรจะเฮ้ยอะไรเงียบอยู่นี่เลยนะย่า
We need to